สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แหลม R1 นะฮะ วันนี้อยู่ในช่วงเซลแหลมจัดให้ <laughs> อีกแล้วนะครับผม เซลแหลมจัดให้ <laughs> อ่ะวันนี้มี R1 เข้ามาใหม่นะทุกคน สีดำนะฮะหล่อๆเลยปี 2018 นะฮะต้องบอกว่า R1 นี่คือแบบ รถที่แบบว่าตอนนี้นะตอนนี้คือคนหาเยอะมากเลย เพราะว่าราคามันเริ่ม drop ลงมาแล้ว R1 วันนี้ที่ร้าน Big Bike Big Base นะครับมีเข้ามาใหม่อีกแล้วคันหนึ่ง คันสีน้ำเงินที่รีวิวไปนี่ลูกค้ามาปิดสดไปแล้วเรียบร้อย วันนี้มีสีดำนะทุกคนนะนี่หล่อๆเลยให้ดู ต้องบอกเลยว่าสภาพนี่คือหล่อมากทุกคน รถคือใหม่มาก แนะนำให้เข้ามาดูตัวจริงก่อนได้นะฮะร้าน Big Bike Big Base นะทุกคนนะ มาดูรอบคันดีกว่าทุกคน สีดำปี 2018 นะครับ Quick Shifter Up Down เรียบร้อยนะทุกคน นี่เครื่องดำ นะฮะ Quick Shifter Up Down เนี่ย ถ้าคนที่ไม่เคยใช้ Quick Shifter นะ ไม่เคยใช้ Quick Shifter แล้วมาใช้ Quick Shifter แม่งคือแบบรถแม่งขี่ง่ายมาก แต่ถ้าคนที่ไม่เคยใช้ Quick Shifter Up Down อ่ะแล้วมาใช้ Up Down อ่ะ คือแบบมันจะง่ายขึ้นไปอีกแล้วคุณจะแบบว่าขี่แบบ ไม่มีดาวอ่ะ ได้แบบ <laughs> แปลกๆเลยคือแบบ คือมันต้องมี up down อ่ะทุกคน เหมือนผมไปขี่แบบที่ไม่มีดาวนี่ผมก็ขี่ลำบากนะเพราะว่าส่วนตัวมันชินไปแล้วไง นี่คือข้อดีของตัวปี 18 นะ นี่ให้ดูก็มีคาร์บอนบ้างนิดหน่อยนะมีตรงท้าย งานเพียว มีตรงครอบถังนะครับ แต่ที่หลักๆเลยคือท่อนี่ท่อ Akrapovic นะทุกคนนี่ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะเพราะว่าเป็นตัว ยาวแล้วก็ปากโตด้วย นี่
ตัวนี้ limited นะ
ตัวนี้เป็นท่อใหม่ด้วยปะ ท่อทรงใหม่ใช่ไหมตัวรุ่นใหม่ใช่ไหม
ของปี20
ท่อปี 20 นะทุกคนนี่ สวยมาก
เข้ามาเลเซอร์เหรอ
เนี่ยเลเซอร์เหรอ ตรงรุ่น R1 เลยนะทุกคนเนี่ย ท่อนี้ตรงรุ่น R1 เลย สวยมากพี่แหลมก็ยังอยากได้นะ พี่ดีไม่ปล่อยให้ <laughs> พี่ดีไม่ปล่อยให้พี่ดีบอกว่าจะให้ลูกค้านะเสียดายมากผมก็อยากได้นะท่อไปเนี่ยแพงนะมือหนึ่งนี่เกือบ 50,000 เลยนะ ติดมากับรถคันนี้นะทุกคน เรียกว่า performance นี่คือแบบ
ปลายนะข้าง
ของใหม่เกือบ 50,000
ใช่ Y 28,000 20,000นะ
อ๋อ อ๋อ พร้อมวายด้วยใช่ปะวายไป
ใช่ก็ Y 28,000ถ้าชุดนี้ถ้าเบิกใหม่ก็มี 80,000นะ
ชุดอ๋อทั้งท่อทั้งชุดนี้นะเกือบ 80,000
Y อ่ะอย่างเดียว28,000ถ้าเบิกใหม่อ่ะ
อ๋อวายอย่างเดียว 28,000
ปลายอ่ะ ปลายอ่ะ49,000
อ๋อ อันนี้คือข้อมูลที่ให้มาคือ Y อย่างเดียว Y อย่างเดียวอ่ะ
Y ต่างหากใช่
Y อย่างเดียวเท่าไหร่ 40,000
Y อย่างเดียว28,000
อ๋อ Y อย่างเดียว 28,000 ท่อประมาณ 49,000
เออ
เออ โอเค ประมาณนี้นะท่อ ต้องบอกเลยว่าท่อนี่คือแบบว่า เป็นท่อที่แบบว่า ผมอยากได้มาก และ R1 อ่ะ R1 น้อยด้วยนะ ที่จะใส่เพราะว่าท่อมันค่อนข้างที่จะหายากนะทุกคนท่อตัวเนี้ย
แพง
โอ้ย แล้วคือเวลาใส่อะแม่งทำให้ R1 ดูหล่อขึ้นแบบ หล่อขึ้นเยอะมากอ่ะ คือรถผมแม่งกลายเป็นแบบว่า รถท่อกระโปงเลยอ่ะทุกคน <laughs> โอเค อย่าไปเทียบมัน อ่ะ นี่ให้ดูรอบคันนะ ยางเป็นของมิชลินนะทุกคน คือใช้งานได้อีกเยอะเลยทุกคน ยางหน้านะ เรามียางหลังเนี่ยของมิชลินนะ หนึบๆเลยทุกคน นี่ให้ดูรอบคัน อ่ะ มาดูเลขไมล์ดีกว่า ปึ๊บ หน้าจอ R1 นี่มันหล่ออยู่แล้ว นี่เลขไมล์เดี๋ยวที่ตอนนี้ไมล์อยู่ที่ 27,000 นะทุกคน 27726 นะทุกคนนะ ก็ถือว่าอยู่ในกลางๆนะ ไม่มากไม่น้อยกำลังดีนะครับ 27,000 โอเค อ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อดูนี่นิดนึงโอเค มันก็ถือว่าไม่ลั่นมาก ไม่ลั่นมาก แล้วก็ไม่ถือว่าเงียบจนเกินไป ก็คือนี่แหละ ข้อดีของอาคาตัวปากโตมันจะเป็นอย่างนี้แหละ คือเสียงมันท่อยาวก็จริงนะ ตัวปลายยาวก็จริง แต่ว่ามันจะแบบว่ามีเสียงอะทุกคน มันจะไม่เงียบจนเกินไปนะ ก็ประมาณนี้ รถนี่บอกว่าสมบูรณ์ทุกอย่าง ไม่มีล้มชนแปะนะทุกคน รถใหม่มากใครอยากดูรถมาดูที่ร้าน Big Bike Big Base นะฮะทุกคน นะ รถตัวจริงคันนี้ ยังรอสีดำเหมือนพี่แหลมเดะเลย <laughs> อ่ะซื้อมาออกทริปกับพี่แหลมหน่อยเร็ว ทุกคน
โซ่สเตอร์ยางใหม่นะ
อ่ะมีอะไรอีกวะเนี่ยอ๋อมีโซ่เหรอ โซ่สเตอร์ใหม่นะทุกคนเนี่ย โซ่สเตอร์ใหม่เนี่ย มีโซ่สเตอร์ใหม่ มีการ์ดเครื่อง นี่มีการ์ดเครื่องของ CB Racing การ์ดเครื่องนี่ต้องมีนะทุกคน นี่การ์ดเครื่อง โอเคมีปั๊ม มีมือคลัตช์นะทุกคน มือคลัตช์ทุกคนอ่ะ TWM นะครับเป็น แล้วก็การเบรก Brembo ก็ถือว่ามีของแต่งพอสมควรนะ ไม่มากไม่น้อยกำลังดีทุกคน โอเคเดี๋ยวราคาเดี๋ยวเปิดราคานะกันนะฮะ คันนี้ราคาสดราคาเงินสดอยู่ที่ 449,000 นะทุกคนนะ ราคาเงินสดลดได้นะถ้ามาจากพี่แหลม <laughs> บอกว่า มาจากพี่แหลมเดี๋ยวพี่ดีมีส่วนลดให้นะทุกคน เงินสดอยู่ที่ 449,000 เดี๋ยวมาคุยกัน นะถ้าใครจะสนเงินสดเนี้ย ก็มาคุยกันที่ร้านได้นะทุกคนนะเพราะว่าคันสีน้ำเงินก็
ต้องคอมเมนต์ด้วยนะมาจากพี่แหลม
สดไปแล้ว
ต้องบอกลูกค้าด้วยนะมาจากพี่แหลมจะได้ส่วนลดพิเศษ
อ๋อต้องบอกลูกค้าด้วย
ต้องบอกถ้าไม่บอกนี่ไม่ได้ส่วนลดนะ
<laughs> โอเคถ้าไม่บอกว่ามาจากพี่แหลมคือไม่ได้ส่วนลดนะต้องบอกว่ามาจากพี่แหลมด้วยนะทุกคน ได้ส่วนลดนะ ลูกค้าคันสีน้ำเงินมาจบสดไปอ่ะได้ส่วนลดที่คือแบบ เกือบหมื่นอ่ะ ทุกคน
20,000เขาได้ไป20,000
เหรอโอ้โหพี่ดิมให้ส่วนลดไป20,000อ่ะ เอาแล้วแต่เคสแล้วกันแล้วแต่เคสนะลูกค้าแบบน่ารักลูกค้า อยากได้อย่างเงี้ยอ่ะเงินไม่พอก็มาคุยกันได้ ส่วนคนที่ไม่มีเงินสดนะใครสนใจที่จะผ่อนก็ 20% นะครับดาว 20% 97,000 นะฮะผ่อน5ปี 8,800 นะฮะผ่อน5ปี 8,800 นะ ดาว 25% 120,000 นะครับผมผ่อน5ปี 8,200 ผ่อน4ปีก็ 9,700 นะฮะทุกคน
อ๋อตัวเต็ม
อ่ะในเรทนี้นะครับผม หรือยังไงก็เข้ามาปรึกษากันได้นะครับเรื่องเงินดาวอะไรต่างๆก็ตามนะ มาคุยกันทุกเคสนะใครมีเงินดาวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนอกเหนือจากนี้ก็คุยกันได้นะคุณ โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ฝากไว้ด้วยครับ R1 ปี 2018 นะใครสนใจเข้ามาดูที่ร้าน Big Bike Big Base ได้นะทุกคนนะโอเค หมดเวลาแล้วช่วงเซลล์แหลมจัดให้ก็ อ่ะเพิ่มเติมนิดนึง อ่ะมี S พัน <laughs> ใครสนใจ S พัน RR นะทุกคนอ่ะ สีดำขาวอ่ะล้อ OZ สีทองคันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะ แต่ว่า
ขายด้วย
ยังไม่ออกฮะ
ยาง500
อ๋อมี CBR 500 นี่ ใครสนใจ 500 อ่ะก็มีนะครับ CBR 500R นะใครหาอยู่ก็ เข้ามาคุยกันได้นะ โอเคทุกคน หมดเวลาแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย